พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เรื่องผีที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้คือเรื่อง มึงคล้องพระมาเหรอ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 6-7 ปีที่แล้ว คุณเอนั้นอยู่ที่หาดใหญ่ และรับเล่นดนตรี backup ให้กับศิลปิน เวลาเดินทางไปเล่นดนตรี ก็จะเดินทางโดยรถตู้มี10 คน ซึ่งคุณเอและน้องอีกคนมีอายุน้อยที่สุด ก็จะโดนให้นั่งข้างหลัง ทำให้เอนเบาะด้านหลังไม่ได้ จะค่อนข้างลำบากในการเดินทาง และเหตุการณ์นี้ คุณเอก็ต้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่ภูเก็ต ออกเดินทางวันศุกร์ตอนเที่ยงๆ ระหว่างไป คุณเอนั่งหลังเอนไม่ได้ แล้วนิสัยก็จะนั่งหลับไม่ได้ หลับไม่ลง พอถึงประมาณตรังกระบี่ เวลาประมาณ4 ทุ่ม คุณเอเกิดปวดท้องฉี่ คนขับรถตู้ก็จอดข้างทางให้ ตรงนั้นจะเป็นโพงป่า ไม่มีไฟ คุณเอก็ลงมาจากรถพร้อมกับคนอื่นๆอีก 2-3 คน คุณเอก็เดินห่างจากตัวรถไปในพงหญ้า โดยความที่มืดมาก มองไม่เห็น แล้วคุณเอนั้นเหมือนจะเดินแล้วสะโพกไปชนกับอะไรสักอย่างหล่นโคม คุณเอรู้สึกว่าน่าจะเป็นไม้อะไรสักอย่าง แต่ไม่ได้สนใจอะไรนัก เพราะมองไม่เห็น ทำธุระเสร็จแล้วก็ขึ้นรถไป หลังจากนั้นก็เดินทางต่อ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง คุณเอก็สลึมสลือ ตรงนั้นเป็นถนนสองเลนสวนกัน คุณเอนั่งหลังสุดฝั่งขวา ก็เหลือบไปเห็น ผู้หญิงนอนอยู่กลางถนน สภาพเหมือนโดนรถชนคอหัก แขนหัก คุณเอเห็นก็ตกใจ แต่คนอื่นๆก็หลับไปหมดแล้ว คุณเอก็เลยถามพี่คนขับรถว่า พี่ซี พี่เห็นอะไรหรือเปล่า พี่ซีบอก ไม่มีนะ ไม่เห็น แล้วเอเห็นอะไร คุณเอก็ตอบไปว่า ไม่มีไม่มี สงสัยตาฝาด แต่ก็ยังเก็บไว้ในใจ นั่งเงียบๆไป ผ่านไปได้สักพักหนึ่ง ไม่ถึง10 กิโล ก็เจออีก สภาพเดิม ชุดเก่าๆ นอนอยู่ในสภาพคอหัก แขนบิดเบี้ยว เลยลองสะกิดน้องข้างๆ ที่นอนหลับอยู่แล้ว บอกว่า เมื่อกี้พี่เห็นคนตายว่ะ น้องมันก็บอกว่า เฮ้ย พูดไปเล่นน่ะ คุณเอก็บอกว่า เห็น2 ครั้งแล้วจริงๆ น้องมันก็บอกว่า พี่นอนดีกว่า พยายามปิดตาก็ได้ และก็อย่าทักด้วย คุณเอก็เออโอเคโอเค จนผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง ไม่ถึง10 กิโลเหมือนเดิม คุณเอก็เห็นอีก คราวนี้คุณเอเห็นจากระยะไกล เลยสะกิดน้อง กะว่าจะให้ดู แต่น้องกลับไม่เห็น แล้วรอบนี้ผู้หญิงที่นอนอยู่กลางถนนนั้น มองผ่านกระจกเข้ามามองหน้าคุณเอด้วย ในมือคุณเอก็กำหลวงปู่ทวด ที่คล้องคออยู่ แล้วก็สวดมนต์ภาวนาขอให้เดินทางปลอดภัย อย่าให้เกิดอุบัติเหตุ และก็ไม่เห็นอีกเลยตลอดทาง จนไปถึงโรงแรมที่ภูเก็ตประมาณเที่ยงคืนกว่าๆมีทั้งหมด10 คนแบ่งกัน5 ห้อง อยู่ชั้น3 คนอื่นระหว่างทางเขาได้นอนกันหมดแล้ว ก็เลยไปรวมตัวกันกินเหล้าอยู่ที่ห้องห้องหนึ่ง แต่คุณเอยังไม่ได้นอน ก็ขอตัวไปนอนก่อน พอเปิดประตูห้องเข้าไป ฝั่งซ้ายเป็นห้องน้ำ ฝั่งขวาเป็นตู้เสื้อผ้า มีเตียง2 เตียงตามปกติ คุณเอเอากระเป๋าเสื้อผ้าไปวางที่อีกเตียงหนึ่ง เพราะน้องคนนั้นก็ไปกินเหล้าด้วย พออาบน้ำเสร็จก็เข้านอน พอจังหวะเคิมๆได้ยินเสียงคนมาเคาะห้อง แต่เดินออกไปเปิดก็ไม่เจอใคร ระหว่างที่เดินกลับมาที่เตียง ก็ได้ยินเสียงเคาะเบาๆ ก๊อกก๊อก ตอนนั้น คิดว่าเคาะห้องเราหรือเคาะห้องไหน คุณเอยืนฟังอีกทีหนึ่ง เดินเข้าไปใกล้ๆประตู เสียงเคาะประตูก็ดังมา ก๊อกก๊อก เป็นห้องคุณเอ จึงทำให้คุณเอเริ่มขนลุก คุณเอเลยตัดสินใจส่องไปในตาแมว แต่คุณเอก็ต้องผงะถอยออกมาเลย เพราะภาพที่เห็นคือ มีลูกตาแดงๆ มองในตาแมวสวนกับคุณเอ คุณเอเลยเปิดประตูสวนออกไป แต่ทว่า ไม่มีใครยืนอยู่นอกห้องเลย ตอนนั้นใจหนึ่งก็อยากจะไปบอกพี่ๆ แต่อีกใจหนึ่งก็กลัว ถ้าบอกพี่ๆเขาไปแล้ว เขาจะว่าอะไรเราหรือเปล่า ก็เลยปิดประตู สวดมนต์ ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็นอน พอรู้สึกเคลิ้มเคลิ้ม กำลังจะหลับ เริ่มหายใจไม่ออก ตัวเริ่มแข็ง นอนติดกำแพง ก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูเข้ามา ซึ่งคุณเอมั่นใจว่า ตัวเองล็อกประตูแล้ว ใส่สายอยู่ด้วย คุณเอลืมตามาข้างหนึ่ง เหมือนแกล้งหลับ ดูว่าใคร แต่ภาพที่เห็นคือ ตรงมุมห้องน้ำ เห็นเป็นเงาผู้หญิง ที่ร่างกาย คอ บิดเบี้ยว แขนบิดเบี้ยว ออกมาครึ่งตัว ซึ่งเหมือนกับที่คุณเอเห็นระหว่างทาง สักพักก็มีเสียงที่เขาพูดออกมาว่า มึงคล้องพระเหรอ พอพูดจบ เขาก็ค่อยๆหายไปเข้าไปในมุม แล้วก็หายไป พอคุณเอรู้สึกขยับตัวได้ ก็วิ่งไปที่ห้องที่เขานั่งกินเหล้ากันอยู่ ก็ไปเล่าให้เขาฟัง แต่เขาไม่เชื่อ คิดว่าคุณเอหลอนไปเองหรือเปล่า เพราะไม่ได้นอนมาด้วย ซึ่งคุณเอก็พูดอะไรมากไม่ได้ ก็เลยนั่งอยู่ในห้องนั้นจนตีสี่กว่า ก็แยกย้ายกันนอน แต่ก็นอนไม่หลับ และเล่าให้น้องฟังว่าเห็นอย่างนี้อย่างนี้ น้องก็บอกว่า พี่อย่าพูดอย่างนี้ดิ ผมนอนด้วย ผมจะไม่กล้านอนเอา แล้วก็นั่งคุยกันจนถึงตีห้า พอเที่ยงอีกวันก็ไปทำกิจกรรมต่างๆ ตามที่แพลนไว้ ก็ไม่มีอะไร และตอนกลางคืน คุณเอก็ต้องเล่นคอนเสิร์ตตอนกลางคืน และก็ต้องนอนโรงแรมอีกคืน ตอนเช้าถึงจะตีรถกลับหาดใหญ่ ระหว่างที่เล่นดนตรีอยู่บนเวที คุณเอก็เห็นผู้หญิงคนนี้อยู่ในกลุ่มคนดู เห็นในสภาพเดิม คอหัก แขนหัก แวบไป แวบมา ซึ่งคุณเอเห็นคนเดียว แล้ววันนั้นคุณเอก็โดนด่าเยอะมาก เพราะไม่มีสมาธิเล่น เห็นอยู่ตลอดเวลา ชั่วโมงกว่าที่เล่นดนตรีอยู่ คุณเอเห็นอยู่ 6-7 ครั้ง แต่คุณเอก็ไม่กล้าพูด เพราะเขาไม่เชื่อ เดี๋ยวเขาจะตำหนิเราเรื่องงาน หาว่าอ้างอีก คืนนั้นกลับไปถึงโรงแรมเที่ยงคืนกว่าๆ คุณเอก็บอกน้องไปว่า คืนนี้ไม่ต้องไปกินเหล้านะ นอนกับพี่ น้องก็บอกว่าได้ได้ แต่พี่มีของให้ผมไหม ที่ตัวคุณเอนั้นก็มีหลวงปู่ทวดกับเขี้ยวเสือ เลยแบ่งเขี้ยวเสือให้น้องไปหนุนใต้หมอนละกัน พอสวดมนต์เสร็จก็นอน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ช่วงที่กำลังจะเคลิ้มหลับของแต่ละคน จะได้ยินเสียงในห้องประมาณรีโมทหล่นบ้าง แชมพูในห้องน้ำหล่นบ้าง เป็นอยู่หลายชั่วโมง เหมือนว่าเขาจะกวนไม่ให้นอน จนตี 3คุณเอเผลอวูบหลับไปก่อน แต่ก็ต้องตกใจตื่น เพราะได้ยินเสียงน้องที่นอนอยู่เตียงข้างๆ มันตะโกนขึ้นมาดังๆ เฮ้ย น้องหน้าซีดเลย คุณเอก็ถามว่าเป็นไร น้องมันก็บอกว่าพี่ลุกขึ้นเลย แล้วน้องก็จูงมือคุณเอ เดินออกจากห้องลงไปนั่งที่เคาน์เตอร์ แล้วน้องก็ไปถามพนักงานตรงๆเลยว่า โรงแรมนี้มีผีไหม เขาก็ยืนยันว่าไม่มี แต่ในใจคุณเอนั้นก็รู้ว่าวิญญาณตนนั้นไม่ได้อยู่ที่โรงแรมหรอก แล้วคุณเอก็นั่งคุยกับน้องถามว่าเห็นอะไร น้องก็เล่าให้ฟังว่า ช่วงที่พี่หลับไปนั้นน่ะ ผมก็หลับตาอยู่แหละ แต่ก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามา เลยลืมตาขึ้นมา คิดว่าพี่เดินไปเข้าห้องน้ำ พอลืมตาปุ๊บ ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง มายืนอยู่ที่ปลายเตียงพี่ แล้วยืนชี้นิ้วด้วยมือที่บิดเบี้ยวของเขา แล้วพูดว่า มึงทำกู มึงทำกู น้องก็เลยตะโกน เฮ้ย ขึ้นมา แล้วเขาก็หายไปเลย แล้วก็พาคุณเอวิ่งออกมา คุณเอก็นั่งอยู่กับน้องตรงนั้นจนเช้า และก็นั่งรถตู้กลับหาดใหญ่ และในใจคุณเอเองก็ยังงงๆว่า ไปทำอะไรใครตอนไหน ระหว่างทางที่กลับบ้านก็ไม่เจออะไรเพราะว่าเป็นตอนกลางวัน แล้วขากลับก็จอดแวะกินข้าวกัน เลยบริเวณที่จอดรถลงไปฉี่ไม่เกิน10 กิโล และด้วยความที่คุณเอสงสัย ก็เลยถามคนแถวนั้นว่า ระหว่างทางที่ไปทางนี้เจอผู้หญิงนอนตายถามว่ามีอะไรไหม แล้วป้าคนขายข้าวก็บอกว่า วันก่อนมีศาลเป็นศาลเล็กๆศาลเพียงตา ไม่รู้ว่าใครไปชนศาลนั่นหล่นพัง คุณเอคิดในใจ โอ้โหจิบหายแล้ว คุณเอก็ถามว่าเขาตั้งศาลไว้ทำไม ป้าก็เล่าให้ฟังว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนรอรถแล้วโดนรถชนตายชนแล้วหนีจับไม่ได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นค่อนข้างจะเฮี้ยน คนเจอบ่อยเลยต้องตั้งศาลให้เขา ตอนนั้นคุณเอก็คิดว่าใช่แน่ๆ แต่คุณเอก็ไม่บอกเขานะว่าตัวเองเป็นคนทำกลัวเขาจะด่า จะกลับไปสร้างศาลก็ไม่ได้ เพราะทุกคนรีบเดินทางกลับบ้าน กลับไปก่อนก็ค่อยว่ากัน พอคุณเอถึงหน้าบ้านยังไม่ทันจะเอาของไว้เลยพ่อทักขึ้นมาว่า อย่าเพิ่งเข้ามึงพาใครมาพรุ่งนี้ไปวัดซะ เขาตามมาแต่เขาเข้ามาไม่ได้เพราะมีเจ้าที่อยู่ แล้วตอนนี้เขาก็อยู่ที่หน้าบ้านนั่นแหละ แล้วคืนนั้นคุณเอก็ไม่เห็นอะไร แต่แม่คุณเอก็เห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านในสภาพปกติ จนเช้าวันรุ่งขึ้นคุณเอก็ไปวัด คุณเอก็เล่าให้หลวงพ่อฟัง ผ่านไปสักพักหนึ่งหลวงพ่อก็บอกว่าเอางี้ไปทำศาลให้เขา ต้องกลับไปทำให้เขาเพราะเขาไม่ยอม ที่เขาทำอะไรเราไม่ได้ส่วนหนึ่งเพราะคุณเอ มีของที่ใส่อยู่ จึงทำได้แค่มายืนชี้ และสุดท้ายคุณเอก็ต้องไป กับเพื่อนอีกคนหนึ่งในวันนั้นเลย พอไปถึงสภาพศาลที่เห็นเป็นไม้เก่าๆมีบ้านเล็กๆ แผ่นรองตัวบ้านเสาเล็กๆมีกระถางธูป ซึ่งคุณเอได้เดินชนหล่นและแตกหักไปจนหมด แล้วคุณเอก็สร้างศาลให้เขาใหม่ หาพระมาทำพิธี ทำบุญให้ พอทำให้เสร็จสรรพ จากนั้นก็ไม่เจออีกเลย แต่ก็ได้ฝันเห็นเขาอยู่ครั้งหนึ่งว่า ไปอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่ และเห็นผู้หญิงคนนี้มาในสภาพที่ดี ยืนอยู่ในบ้าน แสดงว่าเขาคงจะให้อภัยคุณเอแล้ว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่